ผมไม่อยากให้บริษัทคุณต้องเดือดร้อน ตอนนี้มันไม่มีทางเลือกแล้วนะ พวกเขาอะกำลังจะฟ้องผม
นี่คุณเห็นว่าฉันเป็นคนยังไงอะ ฉันช่วยคุณคิดหาทางออกได้นะ
มันไม่มีทางออกแล้วจริงๆ เงินน่ะผมก็ยืมคนอื่นหมดแล้ว รถผมก็ขายไปแล้ว ตอนนี้ติดหนี้ตั้ง500,000
ฉันว่า ถ้าเราไม่ไหวจริงๆอะ เราขายบ้านนี้กันเถอะ
ตอง เราขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะ ถ้าขายบ้านไปอ่ะครอบครัวเราต้องพังแน่ๆ ตองไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง คุณไมค์ครับ เรื่องเงินน่ะ ผมขอผ่อนได้ไหมครับ ผมจะพยายามหาเงินมาเพิ่มให้เองครับ
เดี๋ยวนะคะ ต้องผ่อนต้องหาเพิ่มอะไรกันอีกล่ะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ฉันได้รับคืนหมดแล้วนะคะ นี่ไงคะ เอกสาร คุณลองดูก่อนก็ได้นะคะ
ใครเป็นคนจ่ายให้ผมล่ะครับ
เห็นว่าเป็นหญิงชราคนนึงค่ะ
หญิงชรา ตอง คุณไมค์เขาบอกว่ามีคนจ่ายหนี้ให้เราแล้วนะ
อะไรนะคะ ใครอะคะใครเป็นคนจ่ายหนี้ให้เรา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คุณไมค์เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
ผู้หญิงแก่ หรือว่าจะเป็นแม่คะ
จะเป็นแม่ได้ยังไง แม่ไม่รู้เรื่องบริษัทของเรานะ แถมแม่เนี่ยไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
แล้วถ้ามันเป็นแม่จริงๆล่ะคะ
งั้นเราไปหาแม่กันดีกว่า ไป แม่ครับ แม่เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ แม่
นี่พวกคุณเป็นใครเนี่ย
นี่บ้านแม่ผมนะครับ แล้วแม่ผมล่ะ
บ้านหลังนี้มีคนขายผมแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนเอง
ขายไปแล้วเหรอครับ แล้วแม่ผมอยู่ที่ไหนอะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้า ฮัลโหลครับแม่ แม่อยู่ไหนครับ
แม่ก็อยู่บ้านไงล่ะลูก
แต่ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านแม่นะครับ เอ้า แม่ตัดสายไปเฉยเลยอะ
เอ้า
ผมว่าแม่ต้องปิดบังอะไรสักอย่างแน่เลย งั้นเราแยกกันหาแม่ดีกว่า
ก็ดีค่ะงั้นตองไปทางนี้นะคะ
โอเค
นี่แม่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่หามาตั้งหลายซอยแล้วก็ไม่เจอเลยอะ รับสิคะลุง ฮัลโหลค่ะลุง ลุงคะ คือ <laughs> ตองอยากจะถามว่าลุงเห็นแม่นิดบ้างไหมอะคะ
ไม่เห็นนะจ๊ะ
อ้าวเหรอคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โหแม่ นี่แม่ไปไหนคะเนี่ย
แม่ไปไหนของแม่นะ เราก็หาตั้งหลายซอยแล้วอะ
นั่นมันแม่นี่ ฮัลโหล คุณอยู่ไหนอ่ะ คุณรีบมาเลยนะ ฉันเจอแม่แล้ว โอเค
แม่ครับ ทำไมแม่ถึงขายบ้านล่ะครับทรัพย์สินอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่พ่อให้แม่นะครับ ถึงถ้าแม่ขายบ้านน่ะแม่ก็ต้องมาอยู่กับผมนะ
ปอนไม่เป็นอะไรหรอกลูก ตอง แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะพ่อของแกมันตายเร็วเกินไปพ่อแกก็ไม่ได้ทิ้งเงินทองไว้ให้ลูกเลย และวันนั้น แม่ไปบ้านของพวกแกพอดี แม่ก็ได้ยินพวกแกคุยกัน ว่าตอนนี้แกสองคนก็ลำบากมาก แม่ก็เลยตัดสินใจ ขายบ้านเพื่อที่มาช่วยให้พวกแกผ่านวิกฤตตรงนั้นไปให้ได้ ตอนนี้ แม่ก็อายุมากแล้ว แม่อยู่ตรงไหนก็เหมือนเหมือนกันล่ะลูก ถ้าแม่ช่วยพวกแก ให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ แม่ก็สบายใจนะลูก ไปพวกแกสองคนลุกขึ้นเถอะ
แม่ครับ ผม ขอบคุณแม่มากนะครับ ที่แม่คอยช่วยเหลือผมทำให้ผมมีชีวิตได้
งั้น เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เราสองคนรับแม่กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน แล้วตองจะเป็นคนดูแลแม่เองค่ะ
ขอบคุณนะตอง
แม่คะ เรากลับบ้านกันนะคะ
กลับบ้านกันครับแม่ ไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่เท่ากับความรักในครอบครัว